ม,มัิสงิ์มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมครอบรอบทั่วอนัตตาราเสมานาเขเตเตสันบันตา สุรันตน์ที่มาสมิงมงนคนจากประวาตตั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาปองกันห รกี่มาสือน,นิมงคนจากกวางทั้งแปดทิศไปสิทธิศจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมลอ้อมครอบรอบทั่วอนัตตา

นักสมิงมงคลจากตวางตั้งแปดทิศประสิทธิจบมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมลอ้อมครอบรอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขตเตสมันตา ふんと บิบาตนั้นไม่ได้มีความหมายตื้นๆแค่การที่พระรูปใดรูปหนึ่งอุ้มบาตรแล้วก็เดินจาริกพิกขาจา์ไปขอข้าวของชาวบ้านเท่านั้นแท้ที่จริงการบิณฑบาตมีความหมายที่ลึกซึ้งมากเพราะอะไรก็เพราะว่าในการบิณฑบาตนั้นมีคุณูประการอย่างน้อยถึง4ประการด้วยกัน 1. การบิณฑบาตก็คือการไปโปรดสัตว์ 2. การบิณฑบาตก็คือการไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา 3. การไปบิณฑบาต ก็คือการไปฝึกให้เราชาวพุทธเรียนรู้วัฒนธรรมแห่งการให้และ4ข้อนี้สำคัญที่สุดการบินทบาทก็คือการแสดงธรรมโดยไม่จำเป็นต้องแสดงธรรมคมธรรมประจำวันนี้ก็คือควรฝึกตนให้เป็นบุคคลแห่งการให้ด้วยการสนใจตักบาตรอยู่เสมอ